ค่ะเพื่อนๆตามสัญญานะคะ ในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลฝากเพื่อนๆเข้ามากดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ให้พี่อ้อยด้วยหลังจากเมื่อวานที่พี่อ้อย ได้ถ่ายทำการดักกุ้ง วันนี้เช้ามาว้าว เยอะมากเห็นไหมนะ เยอะมาก เดี๋ยวรอให้น้องมายกอีกทีหนึ่งมันยังไม่ออกมาไปที่บ้านไม่เจอวะไปไหนวะ มันยังไม่ออกมาเลย แล้วสรุป พี่อ้อยต้องทำอย่างนี้กล้องมันไม่สามารถกลับกล้องหน้ากล้องหลังได้โอ้โห สู้ตัวซัมซุงนั้นไม่ได้เลยแต่ซัมซุงมัน แตกนะจอมันแตกแล้วก็ มัน อะไรอะ เขาเรียกว่าความจำมัน โดนหลอกขายเพื่อนๆเลย หลอกความจำได้เท่านั้นเท่านี้เก็บความเก็บบรรจุได้เท่านั้นเท่านี้พี่อ้อยก็เลย เอามาเนาะ อย่างว่าละราคา แต่ตัวเนี้ย มันไม่สามารถถ่าย กล้องหน้ากล้องหลังกลับไปหาตัวเองได้ พี่อ้อยก็เลยต้องทำ แบบนี้ เพื่ออยากให้เพื่อนๆ บางครั้งเห็นหน้าเราบ้างเนาะ วันนี้เช้านี้เราก็มาถ่ายทำการ ยก อะไร เขาเรียกอะไรที่ดักกุ้งอะนะเดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดูอีกตัวหนึ่งเด้อ ชีวับ น้องมันยังไม่ออกมา มันไปไหนของมันวะ มันน่าจะ <laughs> เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้ โอ้โห เดี๋ยวมันก็ออกมา รอมันมาเก็บรอมันมาเก็บพี่น้อง อะไร ไม่ได้ขโมย <laughs> มาถ่ายวิดีโอ ฮะ เฮ้ มาถ่าย แล้วไปไหนมา นัดกับอายุจะออกมาถ่ายคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube มันบอกมันจะออกมา ไหนอะ อยู่ในนี้เหรอ
อืม
ไหนยกดูจิ ไอ้ที่ยกง่ายๆ นี่ไงเพื่อนๆนี่ไงที่เขาไปยกมาจะเป็นลักษณะนี้แหละ โอ้ได้เยอะอะ เหยื่ออะไรสูตรเดียวกันกับย่าเปล่า โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
20
นี่แหละ ไม่น่าเชื่อนะเพื่อนๆ แค่10-20 ตัวสามารถหาเงินได้วันละเช้า400-500อะถ้าคนขยันเนาะ หนูนึกไปบ้านมันแล้วนึกไม่เห็นนึกว่ามันออกมาแล้วดิ่งออกมาย
มันติดไหมเนี่ยมันติดไหมเนี่ย
กละ ติดแต่ไม่เท่านี้ เดี๋ยวหนูยกให้ดู
มันหลายทีแล้ว มันจับ
มันไม่ย้ายบ่
มันเริ่มหมดตัวแล้ว
ฮะ
มันเริ่มหมดตัว
นะ
โอ้ก็เยอะนะ
เยอะเหรอ
เยอะ ของเขาเยอะติดทุกวันนะ
หนูรอ ไปดูที่บ้านแล้วไม่เห็นมันหนูก็เลยดิ่งมานี่เลย
มันกี่รูวะเนี่ย
เขาฉลาดน่ะ <laughs> ดักกุ้งยังไงไม่ให้เปียกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูไอ้แอ๊กมัน ซื้อมาดักประมาณ 4-5 ครั้งมั้ง
เยอะบอกของไม่รู้อ่ะติดทุกวันอ่ะ
ติด แล้วปู่ไปใส่ตรงไหน
ของเรานั้นไม่มีอ่ะมีอยู่สระเราเจ้าเดียวอ่ะ สระมันไม่มีอ่ะ
เอาก็มันเราไม่มีบ่อมีที่เอง
ไม่มี ไม่มีสระเราสระเดียวมีตั้งหลายสระไม่มีอ่ะเขาตรงก็ไม่มี
ไปเพื่อนๆเดินดูต่อ รอน้องชายมา ป่านนี้มันยังไม่ออกมาเลย นู่นน่ะมันจะวาง ล้อมไป ทั่ว ร่องเมือง ล้อมนาของตัวเองนะ คนที่มีกระตังหน่อยเขาก็จะทำอย่างเงี้ยเขาไม่เสียดายพื้นที่นะถ้าเป็นอีสานระหว่างพื้นที่นี้มาเนี่ย แล้วยาวไปเนี่ย มันสามารถทำนาได้เนาะแต่ทางอีสานของเรานะมันจะมีนาเขาเรียกว่านาดอนถ้าคนอีสานเรียกก็จะเรียกนาโคก เขาก็จะปล่อยน้ำไปตามธรรมชาติ ปล่อย ไหลลงมาสู่นาที่ลุ่ม นาที่ลุ่มก็ปล่อยลงคลองต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่อันเนี้ย เขาทำไงของเขาก็ไม่รู้ นะแล้วดันมีถนนเนี่ยถนนบ่อน้ำมันที่เขาซื้อ ตัดผ่านไปหาบ่อน้ำมันแล้วมันก็กั้นกลางแต่เขาก็วางท่อให้อะ วางท่อให้เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านไปทางนู้นนะเนาะ เราก็ ยังไม่เห็นมันออกมาวะ นี่แหละพี่อ้อยมายกให้ดูว่า ก็ยกอย่างเงี้ย หาเงินได้เช้าหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า 500 อะ ไม่ต่ำกว่า 500 นี่ง่าย แล้วก็ยกมา แล้วอันนี้ทำไมไม่มีถุงกลางอะ ฮะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นตัวของเรา ตัวนี้ไม่ติดเพื่อนเนาะ ตัวนี้ติดไม่เยอะ เห็นไหม อยู่ข้างในเลย ตัวนี้มันติดไม่เยอะ ตัวนั้นจะติดเยอะหน่อย เราเดินไปดูอีกตัวหนึ่ง มันบอกมันใส่ เมื่อวานที่มาใส่กัน ล้อมไปถึงวิ่งนานู้น พี่น้องเอ้ย มันที่เดิมซ้ำๆหรือมันจะหมดตัว โอ้ย โอ้โห ตัวนี้ติดเยอะ ตัวนี้ติดเยอะ ติดเยอะด้วยหอย ติดเยอะด้วยหอย นี่แหละ เดี๋ยวน้องมันก็มายกเพื่อนๆ พี่อ้อยมาถ่ายทำให้ดู ว่าก็ทำยังไง ง่ายๆ แค่มีเหยื่อล่อบ้างนิดหน่อยเนาะ เอาละ โอ้ย โอ้ย พี่อ้อยก็ทำคลิปสั้นๆไว้ให้เพื่อนๆดูแต่เพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมเข้ามากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยได้สร้างฝันในการทำช่อง YouTube และมีรายได้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะ ต่อไปพี่อ้อยวางแผนก็คือจะไปทำอาชีพเก่า ก็คือขายของ ขายของ ตอนนี้เขาเรียกรถพุ่มพวงนะ เพราะการขายของ ขายของกิน เป็นอะไรที่ขายได้ทุกวันน่ะเพื่อนๆ เพราะมนุษย์เรามันกินข้าวทุกวันเนาะ ไปขายอย่างอื่นก็ไม่ใช่งานถนัด โอ้ย เสียงหอบเข้าที่โทรศัพท์เห็นไหม แค่นี้พี่อ้อยก็จะตายแหละ ยังไงก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ โอเค บ๊ายบายนะคะ